เอาใหม่ก็ได้นะถ้าว่าเห็นนะ
นี่
เห็นไหม
อ่ะ เอาใหม่ก็ได้มา
ถามว่าเห็นไหม
อ่ะ
คุณโกง
พ่อ พ่อมึงเห็นไหมเอาใหม่
อ่ะได้ได้ได้
เอาใหม่ มา
ฮะ
มา
อ่ะใส่มาใส่มา
ไปเอา
เว้ยอีนี่กูรู้อะไรอีนี่มาเฟีย
ใส่มาใส่มา ใส่มา
แสดงว่าได้มาเฟีย
กูอยากเป็นมาเฟีย
ใส่มา
อีนี่โกงอย่างคักเลย
ใส่ แกโกงเนี่ยเอาโกงเอ้ยเสียได้ของ
เนี่ยแบบเนี้ยพ่อมึงเป็นมาเฟีย
ไม่อยากเป็นมาเฟียไม่อยากเป็นมาเฟียไม่อยากเป็นมาเฟีย
หมวดต่อไปบุคคล
แอบดูนะ
ที่นี่ไม่เห็นแล้วแต่ว่า
ตัวเองได้มาเฟีย
ใช่ ไม่อยากเป็นมาเฟีย เหมือน
นิสัยไม่ดีว่ะ
มันดูเป็นคนไม่มีความรู้เหรอ
เออแล้วคนอื่นมารู้แกวอย่างนี้ด้วยมันยิ่งใบยาก
อ่ะต่อคุณคุณคุณ
เอออยู่ในวงการ
เพลงกันแล้วนะเพลงกันแล้วนะเพลงกันแล้วนะแล้วแต่นะ
เออเออ
พูดเก่ง
กับพ่อมึงไง
ไอ้คุณอะคุณอะ
อะไรล่ะแม่นั่นแหละ
คุณอะ
เอาพ่อตอบมาหรอ
ไม่มันไปอย่างนี้ไปอย่างนี้ไปอย่างนี้ไง
ย่างมันวนมาอย่างนี้ไง
อ๋อ ขายของ
เออ เป็นคนใจดี
เอ้ย
อืม
เอ้ย
ชื่ออะไรวะยาเด่นจะเป็นภัย
เอ้ยมันเป็นของไปชัดมากเลยอะ ชัดมากเลยอะมาเฟียรู้ตัวมันเนียนได้เลยเนี่ยทุกคน
เสียงดัง
มองทำไมล่ะเธอนั่นแหละ
เอาเหรอ
กูว่ามาเฟียชัวร์ ให้กูชี้เลยไหม
มีอะไรบ้างนะ
ฮะ
เอาผมไม่รู้คุณไม่มีสิทธิ์ถาม
ไม่รู้ห้ามห้ามพี่ยังไม่ใจเต้นวะ
เออ
เป็นผู้หญิง
เฮ้ย
ฮะ
เป็นผู้หญิง
อ่าเฮ้ยเดาว่าเอาเดาว่าเอา
ร้องเพลงได้
อ่า
เอออะไรวะ
ไม่แปลก เฮ้ยพอยังจับไม่ได้เลยอ่ะ
อะไรวะเดี๋ยวนะ
เออน่าจะให้ปาร์คร่วมชี้ด้วยนะแค่ชี้ว่าใครเป็นมาเฟียเฉย
อ๋อได้เอาดิเอาดิ
เออ
ไม่ชอบออกทีวี
ผมยาว
ศัลยกรรม
เฮ้ย อะไรกันเนี่ย
เฮ้ย
แกล้ง
acting เนี่ย
acting เพื่อแบบ
อืม
อย่าไปออกซอผัวเลย
ตบตา ตบตามาเฟียอีกคนนึงนะ
มันคือคู่แข่งกันทั้งหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวจะ
ห้ามอ่อนอ้อน
ใช่
เอ๊ะ
เว้ย กูว่ามาเฟีย
เมื่อกี้
มาเฟียชีวิตจริงอะ
อะไรนะ
ที่จะตอบอยู่แล้วลืมเลย
มีปมจากหมีแพนด้า
เป็นเป็นใครวะเป็นใครวะเป็นแม่ค้าอ่ะ
ไม่กล้าตอบ
โอเค
ครบแล้วดิหมดแล้วดิ
หมดแล้วนับหนึ่งสามชี้ตัวมาเฟียนะครับ หนึ่งสองชี้
กาย
เฮ้ยมันมันเละกันขนาดนี้วะเนี่ยแม่บอกใคร กายพ่อพ่อใครใคร
กายกาย
กาย
กายเด็กพ่ออันนี้กายใคร
พอ
อ่ะเปิดเปิดเปิด
พิมพ์ริพาย
พิมพ์ริพาย
ใครเป็นมาเฟีย
เอาไมเป็นมึงรู้อ่ะ
มันรู้หรือมันมั่ว
รู้
รู้ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้ว่า
พี่เป็นคนแรก
เออ
ถ้าเป็นบุคคลอ่ะอันนี้ใช้เซนส์นะ
อ่า
ไอ้ป้าต้องเอาคนที่มีชื่อเสียงมาแน่ๆ
อ๋อได้เดา
ถ้าไม่มีชื่อเสียงมันก็ไม่เอามาถ้าไม่มีชื่อเสียงทุกคนจะรู้เหรออยู่ในวงการ
ใช่
พี่ก็เลยพูดมากว้างๆว่ามีชื่อเสียง
อ๋อ
กูตัดเป๊กออกคนแรกกูตัดเป๊กออกคนแรกกูตัดเป๊กออกคนแรก
เออถึงมันตอบกว้างมันมัน กว้างแล้วเนียนอันเนี้ย
แต่พอมาถึงแม่ปั๊บอ่ะกูรู้ละแม่กับไอ้แม่กับไอ้เป๊กไม่ใช่ละ เพราะมันคือพิมพ์ริพาย
เออ
ก็เลยไปเอาเธอไว้กาย
ไอ้กายว่าไอ้เป้มาตอบใช่อ่ะ
เนี่ยมันเป็นมาเฟีย มันเป็นคนเลวที่เนียนมากอันนี้เนียนจริงเนียนเลย
แล้วเธอรู้ว่าเป็นพิมรี่พายในตอนไหนอ่ะ
กายพูดว่าพูดเก่งแล้วแม่ก็พูดว่าขายของ
อ๋อเลยชัดเลย
พอพูดเก่งขายของปุ๊บ
อ๋อเนี่ยขายของคุณตอบแคบมากเลยมาอีกอีกข้อหนึ่งเอา
แล้ว
โอ้ย
เมื่อกี้บวกคะแนนก่อนใครตอบถูกบ้าง
ไม่มีใครถูกเลย
เย็ดแค่จริงปะเนี่ยคะแนนโอนให้คนเดียว
สามคะแนน
เย็ดแค่ เฮ้ยเฮ้ยคุณหล่อโหดมากอะ
ถ้าข้ออีมาเฟียตะบูนไม่คืนนะฉันได้เนี่ย
อ๋อพ่อ พ่อไม่รู้จะโกหกอะไร
โอ้ยเป็นเว้ย
ไปสถานที่ผมขอเตือนแค่ว่าอย่าแคบเกินไปตอบกว้างๆแล้วแล้วก็จับไตมาเฟียให้ออก
เอาคนนี้ถ้าได้มาเฟียไม่คืนละ เฮีย
เมื่อกี้ใครตอบคนแรก
เป๊กไง
ต่อไปก็ต้องเป็นกาย
ไม่ใช่หมายถึง
และเกิดกายได้มาเฟียก็อยู่ที่ดวงของมึงนั่นแหละว่ามึงจะ
เออ
เริ่มต้นยังไงอยากให้เป็นกายมีชื่อเสียงนั่นแหละเออต้องงี้คนมาเฟียมันต้องรู้จักกับตอบให้ถูกไปครับ
มา
ได้นะเว้ย
อ่ะกายหยิบเลยอันเดียวสุดท้ายมาสถานที่นะครับทุกคนสถานที่กายเริ่ม
คนเยอะ
เฮ้ยกว้างกว้างกว้าง มาสิใครมาเฟียจะรู้ไหมจ๊ะมาเฟียจะรู้ไหมนะว่าเป็นใครแม่แม่ตาคุณอะ
คนเยอะเหรอ
เอ้าทวนทวนด้วยทวนด้วย ทวนด้วยคนเยอะเหรอจะไปไหนดีนะ
ใครๆก็ไปได้
อันนั้นล่ะโอ้ ตามไกลจัดจ้า อันน่ะ อ่ะพ่อพ่อพ่อ
ลมแรง
โอ้โห ขำอะไรกันวะ
มีฝรั่ง
โอ้โหไอ้เหี้ยโคตรกว้างมาเฟียวะเนี่ยว่างจัด
มีทุกเพศทุกวัย
โอ้โห ยาวไป ไม่มีใครยอมใครจริงของคนนี้คุณน่ะคุณน่ะแต่คุณน่ะ
มีบ้านพัก
อ๋อ บ้านพักที่เที่ยวที่ก็มีบ้านพักอยู่แล้ว
เป็นส่วนหนึ่งของเพลงคาราบาว
เฮ้ย โอ้โหโคตรชัดเลย
จะรู้จักไหมเนี่ยเพลงอะไรเนี่ย
กูเล่นนี่
แพง
แพงอะไรคือแพงวะ
มีต้นไม้
ผมเป็นฝ่ายตรวจสอบถือว่าถูกกันหมด
ไปหน้าร้อนอ่ะดี
ไปแล้วนอนเลยดี เฮ้ย อ่ะพ่อพ่อพ่อที่ตกใจได้เลยแม่แย่งคำพูดเหรอ
ใช่มีสายลมและแสงแดด
มีแดดและสายลม
ไอ้เหี้ยมันดูมีพิรุธหมดเลยอ่ะ พิรุธที่ฝ่ายทุกคนเลยอ่ะ ไอ้กายเฮ้ยกายกายหมดแล้วดิสองรอบแล้วอาชี้ตัวเลยชี้ตัวเลย
หมดแล้ว
เรานี่ไม่แก้ชิบหายตอบกันกว้างหมดเลย ใครใครดูไม่น่าเชื่อถือดูแบบลอกสุดอ่ะคุณคิดว่าคนไหนนั้นมือสามชี้ตัวนะครับ
ว่าไอ้เป๊กไม่ใช่หรอกมันจะ
ไอ้เพิ่งเพิ่งหนึ่ง
มันจะซ้ำเกินไปแล้วมั้ง
สอง ชี้
ไอ้เป๊กนี่นะเออ
ไอ้กาย
เอ้าชี้มาก่อนนะใครนะกายเป๊กแม่พี่เป๊กนักศึกษาเปิดพร้อมกันหนึ่งสองสามทะเลทะเล
นะพี่
มา
เย้
ใครตอบถูกใครตอบถูก
แม่แม่แม่ตอบกายคนเดียวใช่
ไม่มี
แม่ตอบถูกคน
ไหม
แม่ตอบถูกคนเดียวคุณตอบใครนะ
เดียว
แม่
เอ้ยแต่รอบนี้คุณเขาเนียนนะเว้ย
ไม่ได้หรอกดูเออ
ไม่แม่พ่อรู้ว่าแม่ว่าทะเลตั้งแต่แรกแล้ว
เออ
กายตอบอะไรนะแม่ถึงว่าเป็นกายนะกายอ่ะ
คำตอบแรกคืออะไร
หืม
คำตอบแรกไกคืออะไรนะ
ก็บอกว่าคน
คนเยอะ
คนเยอะแล้วต้องไปถึงตอบว่าคนพูดว่าคนเยอะอะ
เยอะ
เอาที่เที่ยวใช่ไหมเป็นสถานที่
นะ ไม่ก็บอกว่าเป็นสถานที่
เออมีต้นไม้ใช่ไหมใครตอบมีต้นไม้
ไอ้กาย
ไอ้กาย
น้องกายแม่เล็งๆเลย
เราก็จะต่อเลยเราเราก็เลยต่อมี
ก็ถ้า
เออ
สายลมและแสงแดด
เออถ้ากายรู้ไหมว่ามันคือทะเล
รู้
รู้จักรู้ตั้งรู้ตั้งแต่ใคร
รู้จากพ่อ พ่อคนเดียวเลยด้วย พ่อ
พ่อบอกแล้ว
พ่อบอกว่าลมแรง
เออเนี่ยพ่อชอบใบ้ที่มันแบบแคบมากแล้วแบบเพลงคาราบาวโอ้โหทะเลใจ
แล้วก็ เอ้ยใช่ใช่
ทะเลไม่ค่อยชัด
แม่ไม่รู้จักเลยเพลงคาราบาว
โอ้โห
ทะเลนั่นคือชีวิตอ่ะแล้วก็ทะเลใจก็มี
เออก็ได้หลายทะเลเลย
อ๋อปักรู้นี่ปักร้องเพลงอ่ะแม่ไม่รู้
ลมแรงแล้วก็แบบคาราบาวคาราบาวก็รู้ว่าแบบเออใช่เลยคาราบาวมีอยู่เพลงเดียว
เออ
เออแม่ไม่รู้จัก
เห็นไหมแพ้แล้วแม่ได้หนึ่งคะแนนเพราะว่าทายกายถูกแล้วก็สองคะแนนที่พลาดโอนไปให้กาย
พอได้ศูนย์พอได้ศูนย์พอได้ศูนย์
น่ะ
เอาไปใช้ใช้อีกอันหนึ่งไหม
คน คนไม่มีเล่ห์เหลี่ยม
พลาดได้ไงวะ
เมื่อกี้ใครมาเฟีย กาย
กาย
อันเนี้ยผมจะ
เมื่อจะซ้ำไปเป็นอีกเป็นไปไม่ได้
อันเนี้ยผมจะแบบยากๆเลยนะไม่บอกว่าคืออะไรด้วย
เอ้ามันต้องใบสิ
เออ
ไม่ใบ้ไม่ใบ้ ผมอยากรู้ที่ว่าแบบว่า
เออ
อันนี้อันนี้เริ่มที่แม่ใช่ไหม
ผมอยาก ใช่ ถ้าแม่ใช่มาเฟีย ถ้าแม่ได้
ถ้าแม่ได้มาเป็นกูไทยเลยอะ
ถ้าแม่ได้มาเฟียเอาเลยอ่ะผมไม่บอกด้วยคืออะไรเริ่มที่แม่ เริ่มที่แม่ผมไม่บอกด้วยว่าคืออะไร
โอ้ย มันแคบอ่ะ
เออแคบแคบแคบ
ช่องช่องอะไรแคบ
อ่าแคบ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 คุณคุณทายมาดิ
อ๋อไม่บอกเลยว่าอะไรเป็นอะไร
ไม่บอก
ไม่ไม่ไม่พูดไม่พูดคุณก็คุณก็พูดอยากพูดเลย
ไม่พูด ต้องเกิดเลย
เป็นได้ทั้งหญิงและชาย
อ่า อ่ะ
หิวข้าวอ่ะทำไมวะ
พ่อ พ่อ
สูงสูง
สูงสูงอ่า เออ
มันหาคำโกหก
มีเป็นล้านล้านเลยนะ
อ่า
ตังตังเหรอ
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
อะไรวะ กูงงหมดแล้วเนี่ย
แม่
มีรายได้
เออเออ
เฮ้ยหน้ากล้อง
เฮ้ยขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
เป็นตู้เป็นตู้
เออ
กูให้ถูกวะเนี่ย
หลายบาทนะ
อะไรวะ
เหนื่อย เหนื่อย
อ่ะฉันเอาเลยชี้ตัวเลย
เอาเลยนะเสียนะ
หนึ่ง
เฮ้ยพี่ไทยอีกแล้วเริ่ม
ไม่ต้องทายชี้เลยหนึ่งต่อชี้
เอาละ
ไม่รู้ว่า
เดี๋ยวก่อน
เปิดเลย
คำตอบคืออะไรทุกคน
ยูทูบ
ยูทูบ
YouTube พ่อกูตอบเป็นตู้
ไม่คำตอบแรกคือสูงสูง
สูงสูงก็
แม่แม่พูดอะไรก่อนนะ
แม่
ผู้หญิงก็ผู้ชายกูไม่รู้จะไปอะไร
แม่พูดว่า
หญิงผู้ชาย
แม่พูดว่าผู้หญิงผู้ชายก็ได้อย่างเงี้ยเออ
เออ โอ้
ผู้ชายก็ได้แล้วผมก็พูดว่าสูงสูงชัดเลย
สูงสูง
อิตาลีแน่ๆยูทูบที่ไหนสูง
อ่าปีนี้เกียรติชายไม่ผิดเพราะว่าใน YouTube อ่ะ
ใช่
ใช่
มีทั้งผู้หญิงและชาย
ใช่
อาจจะสูงสูงก็ไม่ผิดไงอาจจะเป็นคนตัวสูงสูงก็ได้
เออตัวสูงตัวเตี้ยไง
ไม่
เออ
มันแค่ไป
ไม่สูงสูงมันแค่ไปไง
เออ
อ่ะบอกว่ายังความได้บอกเป็นตู้คือ กูงง
อย่างนี้เป็นอะไร
งง
เซเว่นอีเลเว่น ยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะแม่งเซเว่นอีเลเว่น
อ๋อแบบคำตอบน้องกายยี่สิบสี่ชั่วโมงไง
เออ
พอเป๊กรู้ตั้งแต่แรกแล้วพอพ่อสูงสูงปุ๊บกูจะหาคำตอบอะไรที่ปั่นพ่อดีวะ เป๊กก็เลยคิดคำตอบปั่นพ่อวะ
โอเคอันนี้ใครตอบตอบถูกทุกคนเลย
กูไปเลยก็ผิดกูไปเลยก็ผิดกูไปเลยก็ผิด ไม่ไหว เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์เหลี่ยมไม่มี
ทาย ทายทายข่าวก็ผิดพอเต็มเองก็ไม่เนียน
เขาเรียกเขาเรียกคนไม่มีเล่ห์เหลี่ยม
ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมไม่มีเล่ห์เหลี่ยม
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนี้เลย กูหลอกถูกแล้ว
โอ้ยโอเคทุกคนวันนี้นะครับคนที่ชนะคือพี่เป๊ก
เออ เออ เออ
นะครับพี่เป๊กได้เยอะ ชนะเพราะว่าหลอกหลอกคนอื่นได้แบบบางทีมีรอบที่แบบว่าผิดหมดเลยเอาเอาเกมนี้อีกไปเล่นให้ไอ้จุ๊บจิ๊บไก่มอสเล่นไหมล่ะลองดูว่าล่ะเออ
เออได้ได้ได้แล้วตาหน้าบอกว่าเป็นจุ๊บจิ๊บกับ mostinn
ใช่ทุกคนอ่ะวันนี้
แล้วก็พี่หนมพี่หนม
ใช่
กูว่ากูทายพี่หนมได้เลยอ่ะ กูมั่นใจว่าพี่หนมเออ
เออ
เฮ้ยแต่แปลกใจมากคือสองคนนี้เข้าใจกติกาด้วยเนี่ยผมนี่ผมนี่ดีใจมากเลย
เออ
ถ้ารู้อย่างเงี้ยก็จะพยายามโกหก
เออแต่
แต่ว่าเนี่ยเราพยายามที่จะให้มัน
เกี่ยวข้อง
เกี่ยวข้องไง
แต่
มันมันต้องเกี่ยวมันความยากคือว่า
เกี่ยวเกี่ยวนิดเดียวอ่ะ
เพราะใช่
มันเกี่ยวแต่ว่าให้เฉยๆไปเถอะ
ใช่ความยากคือต้องเกี่ยวแบบกว้างๆอ่ะ
ใช่ เกี่ยวแบบกว้างๆให้แบบ
อืม
เราเข้าใจผิดทีแรก
เกี่ยว ใช่
อืม
เข้าใจว่าถ้าทำไงให้มันเกี่ยวข้อง
อ่างั้นเอานี้ทุกคนอยากให้พ่อแก้ตัวเดี๋ยวมี อี พี สองของบ้านเราก่อน โอเครอบหน้ารอบหน้า
ได้ได้ได้โอ
เออ
เดี๋ยวไปฝึก
เคงั้นวันนี้ชอบคลิปที่ฝากกดไลค์ช่อง
เออ
pexguylife นะครับช่อง Parkmalody แล้วก็ขอบคุณพ่อกับแม่ด้วยนะครับไว้ลาไปก่อนบ๊ายบาย
กดติดตามเลยช่อง Parkmalody กดช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจ กดกระดิ่งกดไลค์ก่อนสมัครสมาชิกไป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 